ดีครับ ผมโคชตุ๋ยคนเดิมกลับมาอีกแล้วครับ ก็ continue กันต่อเลย part ที่น่าจะ6แล้วนะครับ น่าจะ6แล้ว ใช่ ต่อจาก part ที่เราสร้างอะไรไปนะ ถ้าเราสร้างสะพานไป ตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านของเรา รอโหลดฉากแป๊บนึง โอเค เราหิวน้ำ เราไปหาน้ำ นี่เราทำสะพานไว้ เราจะ เดินแบบ รวดเร็วทันใจ ไม่ต้อง ลงน้ำ เหมือนว่า เราจะหาแหล่งน้ำไหม ผมอยากได้ที่กรองน้ำฝนมากเลย ที่รองน้ำฝน เก็บได้ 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 เราไปไอ้นี่ก่อน ไปหาน้ำดื่ม หรือว่าจะกินแค่เบอร์ดี้แล้วไปเลย เพียงพอ เราดื่มนะ กินเบอร์รี่ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ ใช่ วันนี้ผมจะทำสวนครับ ใช่ ผมตั้งใจว่าจะทำสวนใกล้บ้านเพื่อเราที่จะไม่ต้องมาวิ่งมาแถวนี้นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ น่าจะโหลดฉาก น่าจะฉากแหละ น่าจะไม่ใช่สิ่งที่มาเมื่อคืนหรอกนะ โอเค สะพานดีมากเลย มีประโยชน์มาก งั้นผมจะทำสวนไว้แถวไหนดีล่ะ ใช่ผมบอกจะไอ้นี่ตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำเลย งั้นเดี๋ยวผม ขอเวลาสักพักหนึ่ง เคลียร์ตอไม้ที่มันเกะกะ เขาก็เอาไม่อยู่ ต้องตัดอย่างนี้แหละ ถูกแล้ว เก็บใหม่ โตไวเหลือเกินนะ ถ้าทีแล้วผมตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้ไม้ เฮงซวยเนี่ย โอเค งั้นตรงนี้เราก็จะมีพื้นที่แล้ว อันนี้ตัดไป ได้ใบไม้ เราจะได้พื้นที่ประมาณแถวแถว นี้นะ โอเค เริ่มกันเลย เดี๋ยว แต่มันหายไปไหนอะ อ๋อ นี่ไง แหม่ การ์เด้นใช้ไม้2อัน เราจะทำเป็นตรง นี้แล้วกันนะ เพราะว่าเราจะทำยกสูงมาก่อน งั้นเดี๋ยว ผมตัดไม้ทิ้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวรอเวลานอน รอเวลานอนนะ รอเวลานอน อ๋อ นี่ไงนอนได้แล้ว งั้นผมนอนเลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้เช้าเราจะได้ทำงานต่อ เอ้าแล้วทำไมตื่นมาเช้ามืดวะ โอ้เช้ามืดเลย ตื่นมาก็หิวเลย กี่โมงวะนะ นอนอีกทีไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเรา ออกแบบ ไอ้นี่รอ เราจะทำเป็น แพลตฟอร์มขึ้นมาอย่างนี้ไหม ไม่ดีกว่าเราเอาไว้กับพื้นอะ จะทำให้มันยุ่งยากทำไม อ่ะ การ์เด้น ขอหมุนหน่อยนะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ๋อ มันเพิ่มความยาวได้ งั้นเดี๋ยว เอาประมาณสักเท่านี้แล้วกัน โอเค ไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่ ใช้ไม้4ต้น กดตัว L เพื่อเอาไฟแช็กขึ้นมา แล้วก็ ห้ามมีตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์ อีกนะ ไม่เอาว่ะ มันมืดป่ะ เฮ้ย กูเอาจริงนะ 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 แม่ง ก็แอบในบ้านแล้วกัน มา ขอแอบในบ้านก่อน แล้วเรานั่งให้หายเหนื่อยได้ แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าเราเปิดสมุดรอไม่ได้อะเราจะ ดูว่าเราจะทำอะไรไม่ได้ Hungry หิวไม่มีอะไรกิน อันนี้อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยว่าคอมไบแล้วได้นะ ต้องใช้คนละดอกกันนะ งั้นเดี๋ยวเราขอกินเข้าไปนะ จะได้ หายหิวสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ ฟันนี่เอาไปทำอะไรได้ เพิ่ม damage ต้องใช้อะไรด้วย เหมือนคล้ายๆยางไม้อะเนี่ย ถ้าเราเพิ่มอันนี้ไปฮะ damage โอ้ย อันนี้ damage แรงกว่า เราเพิ่มนี้ไป1 1กับเพิ่ม damage weapon damage แล้วก็แต่ลบ speed อ๋อ ต้องใช้อีกเหรอ อ๋อ นี่ไง combine เนี่ยแหละ เราจะได้ ไม้กระบองโคตรแรง แล้วก็ขอทำหอกใหม่ หอกทำยังไงนะลืม เราต้องเอายางไม้ออกก่อน เอาหอกมา นี่ไง อันนี้ก่อน combine และอันนี้ combine เป็น upgrade spear ใช้กระดูก กระดูกหามาจากไหน กระดูกกับอะไรอ่ะ อ๋อ ผ้า กระดูกกับผ้า อ๋อ ไอ้นี่มันคือผ้านี่เอง ไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆ โอเค งั้นเก็บไว้ก่อน เฮ้ย เสียงอะไรร้องวะ เราไม่อยากตื่นเช้ามืดอย่างนี้เลยอ่ะ อายุมาแล้วอ่ะ ขอ save ก่อนเผื่อกันตาย save เพื่อกันตาย โอเค เราเวลาไป เรามาดูอันนี้ดีกว่า ว่าเราทำอะไรได้บ้าง โอเค งั้น ทำมาแล้วกัน เราใส่เข้าไป ไดนาไมต์ทำอะไร น่าจะระเบิด part ที่แล้วเรามีไดนาไมต์ในเรา ทำไมเราไม่ ระเบิดใส่แม่งวะ งั้น อยากรู้ว่ามันทำยังไง ใช้ไม้2อันแล้วก็ยางไม้10 ไม้2อันสิ แล้วก็ผ้า2อัน อ๋อ เฮ้ย มีแพรทู ขอดูหน่อยทำอะไรได้ เฮ้ย โอเค น่าจะเป็นการซ่อมมั้ง ไม่รู้อะกดมันไปเลย อ๋อ ถ้าไม้อันหนึ่งกับผ้าน่าจะเป็นคบเพลิงมั้ง น่าจะทำคบเพลิงได้ใช่ไหม upgrade stick upgrade stick ถ้าเปิดน้ำมันจะกลายเป็นไอ้นี่ คบเพลิงแน่เลย upgrade stick equip อ๋อ น่าจะไอ้นี่แน่เลย กดตัว L สามารถจุดไฟได้ โอเค แต่ไม่ เราจะไม่ทำตอนนี้ เพราะเรามีไฟเพียงพอแล้ว เชือก1อัน กลายเป็นธนู ปิ้งปอง โอเค ได้แล้ว แล้วก็ร้องไม่หยุดเลยอะ เป็น crafting axe axe ที่เอาไว้สร้างนะฮะ ขอลองแล้วกัน อ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันทำอะไร คุณสมบัติคล้ายกันไหม น่าจะคล้ายกันแหละ เราเซตไม่ได้หรอ เซตพวกคีย์ต่างๆ เราน่าจะเซตได้นะ ขอฟัน damage กับ speed โอเค งั้นเดี๋ยวผมรอตัดไปยันเช้าก็ได้นะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันนานเหลือเกินนะคืนเนี้ย คืนที่เท่าไหร่แล้ว คืนนี้ ไหนสแตท อันนี้คืนที่5 ใช่ สถานะตอนนี้รู้สึกหิว เฮ้ย ตัวอะไรบินเข้าหน้าต่างจับแล้วขึงแน่นอน เฮ้ย เช้าแล้ว โอเค เช้าแล้ว ละล่าละล่าเช้าแล้ว เอาละเช้าแล้วเราก็ทำงานต่อได้ โอ้แต่หิวมากเลยตอนนี้ ถ้าเรายังไม่รีบทำไอ้ แต่แล้วเรามี เก็บ กินให้อิ่มแล้วก็ไปลุยงานกันต่อ โอเค มา เราก็จะไอ้นี่ได้ ตัดไม้ครับ ตัดไม้ทำลายป่า ตัดไม้ทำลายป่า ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนี่น่าจะไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไร สร้างแป๊บๆเสร็จได้ใหญ่กว่านี้ นี่เล่นคนเดียวก็ต้องเหนื่อย เหนื่อยเสียเวลาด้วย แต่ไม่เป็นไร เราจะทำ เพราะเราเล่นคนเดียว นี่เราแวงหมดแล้ว เสียงอะไรก็ไม่รู้นักหนา ปั๊ม ใส่เข้าไปครับ 1 2
มันใช้สี่ท่อนใช่ไหม โอเคสี่ท่อน โอเค
สี่ท่อน เราได้สวนแล้ว ทีนี้เราก็ทำการปลูก 1 2 3 4 5 ปลูกได้โคตรเยอะ ปลูกได้เพียบเลยนะ เราต้องรดน้ำอะไรไหม น่าจะไม่ต้องนะ ต่อไป ควรจะไปสำรวจไหม แต่ว่ารอให้พร้อมกว่านี้ก่อน โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ไหนเขาใช้ repair tool ซ่อม ไอ้เราบ้านแตกไหม ไม่แตกอันเนี้ย โอเค สามารถซ่อมได้ทุกสรรพสิ่ง เฮ้ย ทำไมมันวางไม่ได้อะ ผมจะทำ อันนี้คืออะไร log holder เฮ้ยอันนี้ก็น่าทำนะ เอาไว้เก็บท่อนไม้ เวลาเราไปตัดมาไว้ อ่ะ สี่ เกิดได้ทุก part จริงๆเลยต้นเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ ไปตัดต้นไม้แบบ ไกลๆเลย เฮ้ย อาหาร ไม่เป็นไร บลูเบอร์รี่คงโตทันนะ เอาได้แค่นี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้7ท่อน โอเค อันนี้น่าจะใช้เวลาปลูก ทำอะไรดีนะ ทำอะไรดี หาอาหารไหม ตุนอาหารไว้ดีกว่า แทงนกได้ปะ ต้องเก่งขนาดไหนถึงจะแทงนกได้ เยี่ยมไปเลย ไปเอาปลาดีกว่า ง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะ ไปตุนปลาดีกว่า ตรงนู้น ทะลุเข้าหินเลยนะ ปึ๊บ แม่ง ยากกว่าเดิมอีก ผมจะลองไปเดินสำรวจก็ได้ เผื่อจะมีของเจ๋งๆ เช่นนี่ไง ขวดยา ไม้เก็บไว้ เผื่อใช้ เดินสำรวจหาของไปเลย เพราะว่า เราไม่มีของเลย ใช้ อะไรอะปลาเต็มเหรอ ไม่เป็นไรปลาเต็ม3ตัว เกิดใหม่ทุก part อ๋อ โอ้โห ดงโอ้ย เห็นแล้วมันหลอนเห็นแล้วมันหลอนเอาผ้ามา ผ้า มากี่ทีก็ทุบได้เหมือนเดิมพร้อมกับเสื้อผ้าโอ้โหนี่ไง ถึงว่าล่ะ อารยธรรมอีกแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอยากได้อ่ะ เอา เก็บกลับไม่ได้เหรอ ถ้าอยากได้เต็นท์พวกเนี้ย ก็เหมือนแบบเหมือน ไม่ใครอยู่ในนี้วะ เฮ้ย ได้ยินเสียง ตีได้ไหม เฮ้ยเหมือนคนอยู่จริงๆนั่นแหละ เฮ้ย เจอกันอะไรอยู่นะ ไม่ทำไมตีไม่ได้ แคมป์อะไรอ่ะ <coughs> เหมือนมีคน เฮ้ยเฮ้ยเสียง เฮ้ย อ๋อ ไม่เห็นนะ ไอ้แต่ขนลุกจริงวะ แม่งเลย กวางเหรอกวางเข้าไปอยู่ในเต็นท์นะ เฮ้ยพูดถึงคำว่ากวาง วัดใจกันหน่อยไหม วัด เลิกคุย <laughs> เลิกคุยเลย แม่งเลย โอ้ป่าอันกว้างใหญ่ เพิ่งได้สำรวจไปครั้งแรก มันไม่มีอะไรที่มันดีๆเลยเหรอ แต่วันนี้มันจะมืดแล้วอ่ะ ไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าไปไกล ไม่เป็นไร กลับไปก่อน ถึงจะไม่มีอาหารก็เถอะเอ้ยเรามีปลา3อัน ปลา3ตัว ตอนนั้นอะไรแดงๆแล้วค่อยมาสำรวจทีหลังก็ได้นะ เดี๋ยวว่าต้องต่อกันนี้วะ โอ้ช่างมันเถอะ มันจะเป็นฉากก็ได้ ใครจะไปรู้ ใครมันจะไปรู้วะ เนี่ยเหมือนพวก มีการ รักษาที่เนี่ย หรือคิดไปเองคนเดียว ตอนนี้มันแตกต่างยังไง ไม่แตกต่าง โคตรธรรมชาติ โอ้ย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 มันมาแล้วมาแล้ว เห็นแวบๆไม่เอาไม่ไป โอเค ถือว่าสำรวจแล้ว แล้วทิศไหนเป็นทิศไหนวะดูไงวะ ถ้าตรงนั้นคือพระอาทิตย์ น่าจะเย็นแล้วน่าจะ ตะวันตกฝั่งนู้น แสดงว่าทิศเหนือฝั่งนี้เหรอ นี่อะทิศเหนือ เป็นภูเขาหิมะด้วย น่าจะใช่ คิดมากกว่านี้แล้วแหละ เฮ้ย มาทำไฟดับใส่ ขอใส่ปลาหน่อยครับ แขวนไว้ปลา งั้นทำอะไรดีคลิปนี้ เฮ้ย เข้าไปอยู่ในนี้เลยนะ ก็เสร็จโจรดิวะ เข้าไปอยู่ในเนี้ย โอ้โห โยนทิ้งไป ก็กินอันเดียวอิ่มเลยไป โอเค ไปก่อน แต่วันเนี้ยมันดึกแล้ว เฮ้ย แล้วไฟมืดได้ไง ไฟมืดได้ไง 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 เราควรจะนอนเลยไหม เดี๋ยวตื่นมาเช้ามืดอีกอะ น่ากลัว งั้นลองนอนเลยก็ได้ เช้าพอดีเลย งั้นเดี๋ยวขอเซฟไว้อีกทีหนึ่ง กันตาย